สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกทุกคนนะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี เป็ดน้อยคำหล้าเพชรลำเพลิน ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันตอนเย็นๆอีกแล้วนะคะพี่น้อง ท่ามกลางฝนไม่พรำนะคะ ฝนแบบตกแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ป้าสกลนครอำเภอกุสุมานที่ยายตุ้มอยู่นี่พี่น้องโอ้ยฝนฟ้าดีขนาดเลยนะคะ อำเภอกุสุมานเฮาก็ถือว่าโชคดีนะคะพี่น้อง ไม่แล้งไม่ท่วมนะคะ ทุกปีจะเป็นแบบนี้นะคะ อาหารพื้นบ้านก็เยอะนะคะ ไข่มดแดงแมงแคงจักจั่นเห็ด ปูปลาหน้าเหนียวเนาะ ค่ะกระสมบูรณ์พูนสุขอยู่ค่ะพี่น้องอำเภอกุสุมานนะคะ เป็นอำเภอเล็กๆเนาะ อำเภอยายตุ้มนี่ในอำเภอน้อยๆแต่ว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ หาอยู่หากินวิถีธรรมชาติยังมีอาหารการกินแบบธรรมชาติหลายนะคะ นี่ฝนตกไปนี่กะ อันฝนสั่งฟ้าปลาสั่งนองเนาะก็พากันไปตึกจะดุ้งแล้วบัดนี้เนาะ ใส่โต้งนะคะ ช่วงนี้ถ้าน้ำมากอันฝนแรกๆมานะตึกจะดุ้งเนาะ ถ้า อ่าฝนสั่งฟ้าปลาสั่งนองแบบนี้กะใส่โต้งค่ะพี่น้อง ปลาขาวน้อยปลาซิวเนาะปลาขาวมนปลาแม่กระแดงปลามีเก็ดนะคะนะคะ เอามามกโอ้แซ่บค่ะพี่น้องใส่ผักอีตู่หลายๆเนาะใส่มะเขือดิบ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยมกใบตองแซ่บพี่น้องเอาบัดนี้ <laughs> เว้าหลายก่อนก่อนสิเข้าเรื่องก็เว้าหลายจักน้อยอยากเอาอยากเล่าให้ฟังเนาะอำเภอยายตุ้มอยู่มันอุดมสมบูรณ์อีหลีได้พี่น้องนี่หมดฝนสองสามมื้อนี่เฮ็ดออกได้บัดนี้เฮ็ดดินเฮ็ดก่อแดงนะพี่น้องอืมยายตุ้มก็สิไปหาเฮ็ดเอามาลงให้เบิ่งเด้อ <laughs> หาเฮ็ดไว้กันยังตั้งบักหลายคลิปเด้อยังบ่ได้เอาลงนะพี่น้อง เดี๋ยวสิทยอยทยอยเอาลงให้เบิ่ง เบิ่งให้ยายตุ้มเด้อเข้ามากดไลค์ให้เด้อเอาเอาเฮ็ดเอาคลิปเฮ็ดลงกันเนาะ <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าผู้นึงเนาะเฮ็ด YouTube นะคะ <laughs> เอามื้อนี้ขึ้นหัวข้อว่านะคะ ขึ้นหัวข้อว่าอย่างพี่น้อง <laughs> ขึ้นหัวข้อว่า บ้านคำหล้ามันมีอะไร เนาะ เป็นยังไงเนาะบ้านคำหล้านะคะ ก่อนที่สิเว้าถึงรายละเอียดเรื่องบ้านของคำหล้าก็ ขอขอบคุณ แทนน้องคำหล้า แทนผู้บริหารหมอลำเพชรลำเพลินนะคะแทนแม่ พร ภิรดีในฐานะที่เรานะเป็น เอฟ ซี รุ่นบุกเบิก ล้มลุกคลุกคลานมากับวงตั้งแต่ตั้งวงเนาะตั้งแต่ออดิชั่นพุ่นล่ะค่ะ สามพยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ และวันที่สี่ก็เป็นมื้อวันเกิดของวงหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ กับพุ่นละติดตามกันมาดูแลช่วยเหลือกันมาหลายๆปัญหาเนาะ ก็คล้ายๆกับว่าแบบ มีความรักความผูกพันกับวงหมอลำเพชรลำเพลินเนาะยายตุ้มก็ได้นะคะ ก็ มีความปลาบปลื้มยินดี นะคะที่ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เห็น เห็นความลำบากของ น้องคำหล้า เห็น ความจำเป็นนะคะที่จะต้องมีที่พักเป็นหลักแหล่งนะคะ เพิ่นก็ได้ซอยนะคะเพิ่นจะสร้างที่พักให้น้องคำหล้าของเรา ยายตุ้มได้ยินหลายๆคลิปหลายๆช่องของหมอลำเพชรลำเพลินของศิลปินหลายๆท่าน ยายตุ้มก็ดีใจนะคะก็ลุ้นลุ้นลุ้นอยู่ตอนนั้นก็มีความกังวลนะคะ ยายตุ้มมีความกังวลว่าถ้าย่าสุภาพ เปิดวงของย่าสุภาพเปิดวงโน้นเนาะ ย่าสุภาพไปกับวง แล้วคำหล้าสิอยู่สิกินจังไดเนาะ เพราะว่ายายตุ้มน่ะเคยเคยไป ไป meeting ครั้งหนึ่งในหมอลำเพชรลำเพลินครั้งแรกที่เขาทำ meeting กันน่ะเนาะ ยายตุ้มก็ไปเห็นแล้วหม่องอยู่หม่องเซามันบ่มีค่ะพี่น้อง มันมีแค่บ้านหนึ่งหลัง แล้วก็ตรงตรง บ้านที่เป็นปูนหนึ่งหลังที่แม่พรอยู่เนาะ แล้วก็ บ้านไม้อีกหนึ่งหลังที่ใต้ถุนโล่งอันนั้นก็ทำครัวอยู่ตอนนี้เนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ใจดีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่ผ่านผ่านมาก็ต่อเติมให้เป็น อ่าให้ให้ให้เป็นที่พักให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะคะแล้วก็มีเฮือนน้อยหลังนึงซึ่งแต่ก่อนมันเป็นที่พักของอาจารย์พรชัยเนาะ อันนั้นก็ไปกั้นห้องเป็นห้องของน้องเมย์นะคะแล้วก็ตอนนี้ใครอยู่หลังนั้น อาจารย์พรชัยลงไปแล้วก็ใครอยู่พ่ออ้วนเนาะพ่ออ้วนอยู่มันบอกหรือว่าใครอยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็บ้านที่เป็นโรงครัว ชั้นล่างเป็นโรงครัวนั้นก็เป็นหลายๆเป็นเป็นหลายๆ เป็นได้หลายๆที่เนาะตอนนี้รู้สึกจะใช้ซ้อมดนตรีเนาะ ข้างบนก็เป็นที่พักของศิลปินบางคน และโรงครัวกับขยับมานะคะสร้างออกมาต่อเติมออกมา นิดหน่อยนะคะปรับเพื่อให้ มีที่ที่ทำอาหารให้ยายเจ้ยเนาะนะคะ บาทนี้คำหล้าถ้าสมมติว่า ไม่ได้อยู่ที่บ้านย่าสุภาพแล้วคำหล้าจะไปอยู่ไหนเนาะ เอฟ ซี พลังบวกของเพชรลำเพลินก็มีความเห็นอกเห็นใจน้องก็จะช่วยกันนะคะ แต่ลำพังเฉพาะ เอฟ ซี นี่มันก็คงจะไม่พอนะคะเพราะหลายๆเรื่องเขาก็ช่วยกันมาหลายๆอย่างเนาะล่าสุดก็ช่วยแม่ดอนไปเนาะ ช่วยครูครูโวกวีไปแล้วก็ ช่วยหลายๆครั้งช่วยทุกอย่างได้ละค่ะไทเฮา เอฟ ซี พลังบวกเต็มใจช่วยนะคะช่วยหลายๆคนที่มีความ ลำบากนะคะที่มีปัญหาเนาะช่วยวงก็มาหลายครั้งหลายคราเนาะค่ะหลายๆเรื่องถ้าใครสนใจก็ไปติดตามนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามาก็ไปติดตามในคลิปเก่าๆของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะที่เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเนาะ ไทเฮาก็ซ้อยกันมาสู้กันมาเนาะทีนี้มาเรื่องที่พักของคำล่าก็ได้เห็นในหลายคลิปหลายๆช่องเนาะ จนมาณวันนี้ สรุปได้แล้วว่า แม่ฮักต่างประเทศแม่ฮัก ยู เอส เอ ของน้องคำล่าเพิ่งจะสร้างให้เนาะ ยายตุ้มก็ดีใจเนาะ เพราะตอนนั้นถ้าสมมติว่าไม่มีแม่แม่ฮักเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยนี้นะคะเพราะแม่ฮักเพิ่นก็ช่วยหลายเรื่องแล้วเนาะเราก็เกรงใจเพิ่นเนาะ เราก็คิดว่าคงจะช่วยกันน่ะแหละคนละนิดคนละหน่อยคนละน้อยคนละมากก็คงจะได้บ้านน็อกดาวน์ หลังเล็กๆสักหลังนึงเนาะแล้วก็ ยกมาเลยนะคะไม่ต้องสร้างมันเสียเวลาสร้างเนาะยกมานะในความคิดของยายตุ้มเนาะยกมาแล้วก็มาสร้างห้องน้ำเพิ่มแล้วก็สร้างโรงครัวเพิ่มนิดหน่อย ให้มันเป็นกิจลักษณะนะคะก็พักได้นะคะก็สามารถพักได้นะคะเป็นที่พักที่ถาวร กันลมกันฝนได้เนาะถ้าสร้างใหม่มันก็มันจะไม่มีเวลาเนาะเพราะว่าจะจะเดินสายแล้วนะคะจะเปิดวงแล้วในวันที่สามสิบนี้หลังจากนั้นก็จะมี งานเดินสายไปเรื่อยๆเนาะถ้าวันไหนไม่ได้ไม่ได้เดินสายไม่ได้ไปแสดงก็กลับเข้ามาก็จะมีที่พักเนาะคำล่าก็จะได้มีที่พักนะคะ บัดนี้ความดีใจเนาะพี่น้องความดีใจความปลาบปลื้มของยายตุ้มไม่ได้เท่านั้นเนาะ ยังได้ยังได้แบบ ได้ได้อีกนะคะได้หมายความว่าไม่ได้ได้แต่คำล่านะคะ ได้ห้องพักอีกสิบห้องนะคะพี่น้องโอ้ยแบบ เป็นบุญของของหมอลำเพชรลำเพลินจริงๆเนาะที่ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ แม่วิไลพร ราชวงศ์แม่นบอกคะ ที่เป็นแม่ฮักของ น้อง อันคำล่านะคะที่เพื่อนหักแพงน้องคำล่าเนาะเพื่อนมีความเอ็นดูและเพื่อนก็เป็นผู้ที่มีฐานะเป็นคนใจบุญนะคะ ซ้อยเหลือคำล่ามาตลอดเนาะและทีนี้เรื่องที่พักเพื่อนก็ได้ซ้อยเนาะ โอ้ยดีใจค่ะยายตุ้มดีใจนะคะเพราะว่าที่ผ่านผ่านมาก็คุยกันมาตลอดนะคะ เอฟ ซี ก็ว่าอยากได้โดมอยากได้ที่พัก ตอนนั้นก็บอกก็คุยกันบอกเอาห้องน้ำก่อนดีกว่าเพราะห้องน้ำมันจำเป็นนะก็ได้ช่วยกันก็ได้ห้องน้ำได้ไมค์ได้เครื่องเสียงได้อย่างมาตลอดนั่นแหละค่ะพี่น้องช่วยกันมาเรื่อยๆนะคะก็ได้ห้องน้ำนะคะตอนนั้นได้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมาแล้วก็ สวนย่อมนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกเหมือนกันที่ให้มานะคะทีนี้ บ้านพักพวกเราก็อยากอยากช่วยนะคะอยากอยากช่วยให้ได้บ้านพักสำหรับศิลปินในการพักอย่างน้อยๆก็สิบห้องตอนนั้นก็พากันออกความคิดเห็นเนาะ ทำเป็นห้องโถงไหม กั้นแล้วกั้นข้างในเป็นล็อกๆไหมหรือทำแบบ อย่างโน้นอย่างนี้นะคะก็แบบพากันออกความคิดเห็นอยู่แต่จนแล้วจนรอดมันก็ยังยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะพี่น้อง ก็เลยมามาณวันนี้เนาะ ก็ ความฝันของ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินก็เป็นจริงแล้วนะคะ อย่างน้อยๆก็ได้ที่พักสิบห้องสมมติพักน้ำกันเนาะผู้ชายนี่ห้องละสามคนสี่คนก็ได้นะพี่น้อง ผู้หญิงก็พักด้วยกันสองคนสามคนก็ได้นะพี่น้องเนาะในช่วงที่มันไม่มีเราก็ เราก็ขอให้มีที่พักที่อาศัย ไม่ต้องไปเช่าอยู่ข้างนอกนะคะพี่น้อง มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะคะศิลปินที่เข้ามาใหม่ๆมาลัยก็ยังไม่มีค่าตัวก็ก็ได้เท่าที่วงสามารถให้ได้ตามตาม ตามกฎกติกาของวงนะคะ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นเนาะมาลัยก็ยังบ่ได้ เอฟ ซี ก็ยังบ่หลายกะ เราก็อยู่บ้านพักอยู่ห้องพักที่ทางวงจัดให้ทางวงมีถ้าสมมติได้สิบห้องนี้เนาะ ก็อยู่ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าเฮามาอย่างเฮามาหาเงินเฮามาทำมาหากินนะคะประหยัดอดออมนะคะสำหรับผู้ที่เพื่อนมีมาลัยเยอะๆ เอฟ ซี เยอะๆแล้วจะไปเช่าข้างนอกอยู่อันนั้นก็ ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะมีมี เอฟ ซี ใจดีมีผู้ใหญ่ใจดีดูแลเรื่องที่พักเรื่องอะไรต่างๆให้อันนั้นก็ยายตุ้มก็ดีใจด้วยนะคะแต่สำหรับศิลปินที่ยังไม่มีที่พักนี่มันก็สามารถช่วยได้หลายคนนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในสำนักงานก็กินอยู่กับสำสำนักงานอาหารการกินก็มียายเจ้ยทำให้กินนะคะอาหารการกินก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้หามันก็ประหยัดไปได้นะคะ ยายตุ้มก็คิดว่า เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่น่าดีใจปลาบปลื้มใจแทนแม่พร ภิรดีนะคะแทนผู้ใหญ่บ้านเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างแม่วิไลพรราชวงศ์นะคะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพราะตอนแรกแม่วิไลพรก็คงจะมาช่วยน้องคำล่านั่นแหละเนาะให้น้องคำล่ามีที่พักยายตุ้มก็ดีใจนะพี่น้อง ตอนที่ได้ข่าวว่าคำล่า จะออกไปเช่าอยู่ข้างนอกนะโอ้ ยายตุ้มก็คิดนักอยู่ได้ ออกไปอยู่ข้างนอกได้ยังไงผู้หญิงตัวคนเดียวถึงจะมีพี่ภูมิออกไปอยู่ด้วยสองคนพี่ภูมิก็ ก็อย่างที่เรารู้เนาะไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ชายกำยำล่ำสันเนาะถ้ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นมามันก็ดูแลกัน ไม่ได้เต็มร้อยนะคะพี่น้องแล้วคำล่าก็เพิ่งเข้ามาอยู่ใน ในประเทศไทยใน ในบ้านแพงในสารคามเนาะจะไปจะมามันก็ควรจะอยู่ในสายตาของผู้บริหารใช่ไหมคะพี่น้อง เรายังไม่ได้ปีกกล้าขาแข็งขนาดนั้นที่จะโบยบินออกไปอยู่เพียงลำพังตัดสินใจอะไรเพียงลำพังไม่ใช่เนาะคำล่ามันจะต้องอยู่ในสายตาของผู้บริหารอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถูกแล้วนะคะที่จะต้องอยู่ในบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่า แม่วิไลพรไม่ได้มาทำบ้านพักให้น่ะ เอฟ ซี เขาก็คุยกันอยู่แล้วว่าควรจะมีที่พักให้น้องอย่างน้อยๆก็เอาสร้างโครงเหล็กขึ้นมาซื้อไม้อัดมาตีซื้อกระเบื้องมาตีหลังคาไม้อัดมากั้นห้องเฮ็ดห้องน้ำคร่าวๆมันก็พอจะอยู่ได้อยู่ไปก่อนนะคะพี่น้องอยู่ไปก่อนนะคะ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะความสะดวกความสะดวกสบายนั้น เมื่อ เมื่อเรามี มีพอที่จะจัดสรรจัดหานะคะมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้องเอ้ยหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่งตั้งมาได้สองปีเองนะคะปีนี้เป็นฤดูกาลที่สามนะคะ คืบคานคือกระปูนี่พี่น้องสิให้เล่นให้วิ่งเลยไม่ได้นะคะขนาดตั้งมาได้แค่สองปีกระแสก็ยังไปได้ขนาดนี้ยังมีคนรู้จักมากมายขนาดนี้นะคะพี่น้องปีสามปีสี่ปีห้าปีหกต่อไปรับรองเลยยายตุ้มนี่มองไม่ผิดนะคะหมอลำเพชรลำเพลินไปได้ปังปังดังดังแน่นอนยิ่งน้องนีน่าโตขึ้นไปเรื่อยนะคะ ความปังความดังจะมานะคะจะมาตามอายุของน้องนีน่านะคะเสื้อยายตุ้มเด้อฟังยายตุ้มไว้เด้อและหลังจากนะคะหลังจากวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะมีผู้ทำนายไว้แล้วนะคะ บ่ต้องเบิ่งอื่นไกลพี่น้องศิลปินตอนนี้เข้ามาแทบทุกมื้อจนซื้อบ่มีม่งให้ยืนแล้วนะคะเวทีสิบสองห้องเบิ่งเอาแค่นั้นล่ะใครก็อยากมานะคะแล้วที่สำคัญหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ เอฟ ซี พลังบวกค่ะพลังบวกจริงๆนะคะ เรามีแต่เรื่องความรักความสามัคคีที่มีให้กันมีน้อยซ้อยน้อยมีหลายซ้อยหลายนะคะพวกเราฮักสามัคคีกันค่ะจับมือกันไว้แน่นๆนะคะคลิปนี้ก็ยาวนิดนึงค่ะพี่น้องเว้าอย่างเดียวสิบสี่นาทีกว่าสี่สิบห้านาทีแล้วนะคะความดีใจนะคะคำว่ามันกับพรั่งพรูออกมาจากใจนะคะพี่น้องเนาะเอาก่อนสิจากกันคลิปนี้นะคะยายตุ้มก็เช่นเดิมค่ะขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะดูแลสุขภาพเด้อยายตุ้มก็ดูแลสุขภาพคือกันค่ะพี่น้องกินยาไปแล้วนะคะยาคัดจมูกตอนนี้ฝนตกหนักมากขณะที่นั่งพูดนี้ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะพี่น้องออกจากบ้านไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้ฝนตกแรงมากนะคะรักษาสุขภาพกันนะคะดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนอนนะคะพี่น้องเอา คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรา นะคะ บ๊ายบายค่ะหลับฝันดีเด้อ